ถ้ากลัวเปลืองไฟ ก็แค่ถอดปลั๊ก ถ้าเขาไม่รัก ก็แค่ถอดใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจื้อยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกูจุกกูจุกกู ฟังแล้วเพลินใจ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ อากาศเย็นๆครับ หนาวๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆยามเย็นๆครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จหลังคาถาชินบัญชรครับ เนื้อโลหะครับ สองร้อยบาทครับ ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามครับ เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ ชินราชหล่อโบราณครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการที่ห้าครับ น่าจะเป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ หลังยันครับ รายการที่หกครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สมเด็จ หลังรอเก้าครับ หลังเหรียญรอเก้าครับ ตอกโค้ดรูประฆังเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยสวยคมคมเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับน่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมอกล่องครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่เก้าครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับลงรักเก่าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ สองร้อยบาทครับราคาบางๆเบาๆครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก้าครับ สวยๆคมๆเลยครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ตรงสังคติครับโคโตอุครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ สังกัจจายลงรักครับ สังกัจจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จขาโต๊ะครับ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อออกเนื้อว่านเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ได้ฐานต่อโค้ดด้วยครับ ต่อตรงสังคติด้วยครับสวยๆเลยครับ หลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำลนครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ หลังยันห้าครับ พระพรหมปัญโย น่าจะ หลวงปู่ดูปลุกเสกครับวัดสแกครับ อยุธยาครับเมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ สองห้าสามสองครับปีพศครับ เหรียญหลวงพ่อทวดครับเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับ ได้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ ปิดตามหาอุดครับเมตตามหานิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระปิดตาครับ น่าจะเป็นไม้ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ ไม้แกะครับด้านหลังจานยันครับ สวยสวย งามงามเลยครับ สวยคักคักเลยครับ สองร้อยบาทครับถูกใจจัดไปได้เลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระพุทธกวักครับ เนื้อผงครับเนื้อเก่าๆเลยครับลงรักเก่าครับ พระพุทธกวักกวักเงินกวักทองครับ กวักแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับ กวักสิ่งร้ายๆออกไปครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์เส้นได้ครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับหลังรูปเจดีย์ครับ สมเด็จหลังเจดีย์ครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ใต้ฐานฝังตะกรุดเลยครับสามดอกครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ สวยๆเลยครับฝังแร่เลยครับเพชรหน้าทั่งครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จครับเนื้อเก่าแตกลายงาเลยครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ราคาไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระหล่อโบราณเนื้อชินครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อออกเนื้อแร่เลยครับ ออกสำริดเงินเลยครับสวยๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ หล่อโบราณครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับน่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรครับ น่าจะเป็นรุ่น เอ็ม สิบหก ครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เมืองสิงห์บุรีครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับมีเม็ดไข่ปลาเลยครับ มีเม็ดไข่ปลาน่าจะเป็นร้อยปีครับ สมเด็จวัดระฆังร้อยปีครับด้านหลังปั๊มตายางครับ สวยๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ราคาหวานเจี๊ยบครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ ถูกเหมือนได้เปล่าครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเขียน ธรรมลักขิโตครับ เนื้อเปียกทองคำครับหลังยันครับ หรือจะเป็นทองคำครับสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรครับ เขตอุดมศักดิ์ครับ หลังหลวงปู่สุขครับ เหรียญเนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาๆครับไม่แรงอย่างที่คิดครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระเนื้อชินครับ หลังลายผ้าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญพระอาจารย์คูณปริสุทธโธครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดครับจังหวัดนครราชสีมาครับหลังยันครับ ปีหนึ่งสองครับ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ วัด บ้านนาหัวช้างครับ ที่ระลึกงานสร้างโบสถ์น้ำครับปีสองพันห้าร้อยเจ็ดครับ รุ่นสองครับเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโลครับ รายการที่สี่สิบสองครับเป็นเหรียญนายหลวงรเก้าครับ เปียกทองคำครับหลังราชการครับ เหรียญสวยๆเลี่ยมเก่าๆโบราณเลยครับ สองร้อยบาทครับ ราคาซื้อขนมครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นขุนแผนครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ ขุนแผนหลวงพ่อกวยครับ ขุนแผนไก่ชนครับ ขุนแผนนั่งไก่ชนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เมตตามหาอุดครับ ฟันแทงไม่เข้าครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ มีสององค์ครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จสายลุงครับ หลังยันเจ้าคุณนอครับ วัดศิริศิศิลขันธ์ วัดศิลขันธ์ สมเด็จเจ้าคุณนอรรัตน์ครับ วัดเทพศิรินทร์ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณครับ รายการที่สี่สิบหกครับ องค์นี้สวยครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ องค์ที่สองครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ รูปหล่อโบราณอุดกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มองแล้วดูหน้าเกรงขามครับ น่าบูชาครับ สองร้อยบาท ถูกใจได้เลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อสวยๆนวลๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์ครับ น่าจะเป็นพระกิ่งล้มลุกครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ มาดูถาดที่สองกันบ้างครับ สวยๆจวดๆไปเลยครับ ยาวๆไปเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สองครับเป็นเหรียญรูปหัวใจหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเลยครับ เหรียญรูปหัวใจครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับ ห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอกเราครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญจอบเล็กหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับ สระบุรีเลี้ยวขวาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นเหรียญจอบใหญ่ครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ รายการที่สิบครับ เป็นหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ต่อโค้ดสามง่ามครับ น่าจะเป็นพระกิ่งวัดปราสาทครับ บุญญาวาสครับ กรุงเทพมหานครครับ รายการต่อไปครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นชินราชพิมพ์สองหน้าครับ หล่อโบราณครับ ใต้ฐานต่อโค้ดอกเราธรรมจักรครับ สวยๆแล้วครับ พิมพ์สองหน้าครับ สองเกอครับ รายการสุดท้ายครับเป็นพระรอดครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ พระรอดมหาวันครับ จังหวัดลำพูนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พี่ๆน้องๆสนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ โดนจิตโดนใจทุกองค์เลยครับ ขอบคุณครับ